สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะ
เอาจบแล้วเด้อ เอาจบแล้วครับ
จบแล้วเดี๋ยว
ครับ
เจริญพรทุกคน ที่ได้มาทำบุญ ฟังธรรมเมื่อวันพระ มื้อนี้เป็นทางศาสตร์เป็น กิจกรรมใน ประเพณีของบ้านเฮา เนาะ
พญาศาสตร์
บุญพญาศาสตร์บุญออกบุญนั่น อีหยังก็ บุญเข้าสากของอีสาน มื้อนี้ก็มาอยู่6คน คนที่7ก็ตากล้อง มื้อนี้มีโควิดมานำก็เลยมีขวดยาโควิดมาตั้งไว้ให้โควิดยาน มันสิยานว่าจะเบิ่ง โควิดก็นั่งอยู่ใกล้ๆพระ ก็ได้ วันนี้ เราจะให้ธรรมะเรื่องโลกของเรานี่แหละ ไม่ได้ให้ธรรมะในทางธรรมใครจะคิดว่าทางโลกก็คิดใครจะว่าคิดแต่ทางธรรมก็คิดนะ คือพูดในปัจจุบันทุกวันนี้ พูดเลยในปัจจุบันทุกวันนี้แหละ คือบุคคลส่วนมาก ทำไมถึงเขาไม่เข้าวัดฟังธรรม อันถูกต้อง เพราะว่า ประเพณี ลากเข้าไปจูงเข้าไป สมณพราหมณ์เหล่าอื่นมน ตาของพราหมณ์เหล่าอื่นจูงเข้าไป ทีนี้เป็นมาหลายพันปีเป็นพันพันปีไม่ใช่หลายพันปีเป็นพันพันปี ต่อมาถ้าพูดเรื่องประเพณีมีมาก่อนพระพุทธเจ้า สมณพราหมณ์พวกพราหมณ์ทั้งหลาย ก็มีมาก่อนพระพุทธเจ้า คนก็เลยนับถือ กันมาถ่ายทอดกันมาตามๆกันมา ทีนี้ มันก็เลยติด หมักหมม อยู่ในจิตสันดานมาหลายภพหลายชาติ ภพไหนๆก็เจอแต่เรื่องนี้เรื่องนี้มาภพนี้ก็เจอแต่อย่างนี้อย่างนี้ มันก็เลยติด จะบอกยังไงก็ตามจะเอาคำพระศาสดาเอาของจริงของแท้มาเทศให้ฟังมา ถ่ายทอดบอกสอนก็ไม่สน ไม่สนอย่างเดียว ไป ตามตามกัน อย่างเดียว บางคนก็ ไปให้ทานตามประเพณี ตรงนั้นตรงนี้จะได้บุญมากบุญน้อยคิดไป ตามใจชอบของตัวเองตามความคิดของตัวเอง แต่หารู้ไหมว่า พระศาสดาสอนอย่างไร ไปทำบุญต้องได้อะไรบ้าง ได้บุญแบบไหน ไม่เข้าใจ ไม่พากันเข้าใจไม่รู้เรื่อง มืดบอด บอดตั้งแต่กำเนิดบอดมาหลายภพหลายชาติ มาชาตินี้ภพนี้ก็ยังบอดอีกเหมือนเดิม ไหลไปตาม ตัณหาราคะต่างๆอันนี้จริงราคะก่อนนะ ราคะตัณหา ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านพวกนี้ มีอยู่เพียบหมด แม้พระก็ตาม พระก็มีอยู่หมดครบ สูตรน้อยคนจัดเหลือน้อยจะห่างจะบางจะเบา แต่ ผลนั้นก็ได้อยู่ มีศีลก็ได้อยู่ นะ ให้ผลอยู่ ให้ทานกับผู้มีศีลมีผลมากนี่ท่านตรัสเอาไว้ให้ทานกับผู้ทุศีลมีผลน้อย หาเป็นอย่างนั้นไม่นี่ท่านพูดมันจะมีผลน้อยนั่นแหละ ทีนี้ก็เลยเราก็ พวก เป็นไปตามประเพณีเนี่ย ไม่พิจารณา ไม่ตรึกตรอง ไม่ เข้าไปศึกษาเล่าเรียนลองดู อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้อง ไม่สนตรงนี้เขาก็เลย ไปตามๆกันกำลังที่นั่นมันมากเพราะว่ากำลังบาปเนี่ยมันมาก สามารถลากคนลงนรกเป็นส่วนมากได้ กำลังบุญนี่มันกำลังมันน้อยไม่มีกำลัง กำลัง อย่างที่ มีภิกษุรูปหนึ่ง มาถามเอา พละเป็นอย่างไร แต่เรามาหาไม่เจอพละ แต่เราพอรู้อยู่ว่าอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยเป็นธรรมคู่กัน ธรรมคู่กันอย่างไร ถ้าพละคือกำลัง อินทรีย์ห้าห้าข้อเนี่ย สัตทินรีย์เนี่ยมีกำลังไหม ที่จะมาศรัทธาพระศาสดาเนี่ย พวกที่ชาวบ้านบ้านเราเนี่ยไม่มีตรงนี้ ไม่มีกำลังตรงนี้เลย ก็เลยไม่ได้ศรัทธา ไม่มีกำลังที่จะศรัทธาพระพุทธเจ้า วิริยินทรีย์คือความเพียร มีกำลังไหม ชาวบ้านบ้านธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่มีกำลังมาทางนี้ ไม่เคยทำความเพียรเลย เพียรอยู่แต่เพียรเอาบาป ไม่ใช่เพียรเอาบุญ บอกตรงๆเลยอ่ะ ใครจะด่าจะว่ามาก็ด่าก็ด่ามาว่ามา สตินทรีย์ สติเนี่ยมีกำลังไหม เนี่ยมันมาคู่กันอย่างนี้นะ พละคือกำลังมีกำลังที่จะมาสร้างสติของตัวเองไหม เป็นคนที่มีสติไปในทางสาม เป็นส่วนมาก ไม่ใช่ว่าไม่มีสตินะแต่สติมันลากไปทางสาม ทางเป็นบาปกรรม ไม่ได้ลากมาทางบุญ ทางกุศล แล้วก็อยากจะรวยแล้วทีนี้ สมาธินทรีย์ สมาธิ ก็ไม่มีกำลังที่จะเข้ามาศึกษาเล่าเรียน ดูตัวเองก็แล้วกันใครได้ฟังได้ชมดูตัวเอง มีกำลังที่จะไป ประพฤติปฏิบัติไหม มีกำลังจะเข้าไปรักษาศีลหรือยัง ปัญญา นะ ปัญญาตัวนี้ มันตัวสติเนี่ย ไปครอบคลุมมาไว้ ไม่ให้มีปัญญาไม่ให้เกิดปัญญาในทางธรรมเกิดปัญญาในทางโลกกันมาก อยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงามโอ้เพียบเลย นะ แล้วบ่นว่าตัวเองจน แล้วก็ทำอย่างนี้มาหลายภพชาติ อีกคือ ศีลไม่ ให้ทานอย่างเดียวศีลไม่ได้รักษาภาวนาไม่มี แล้วก็อยากจะร่ำจะรวย สร้างแต่บาปกรรมเป็นส่วนมาก ไม่ได้สร้างกุศลเป็นส่วนมาก และกุศลนำสัตว์ไปทางไหน กุศลจะนำสัตว์ไปในคติห้า นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรตวิสัยมนุษย์เทวดาห้าภพ ไปตรงนี้ นี่คือบาปกรรมพาไปปนกัน แล้ว อีก คติอีก ด้านในฝ่ายเดียวเนี่ยไม่ได้รักษาไม่ได้ทำคือทำให้ได้เป็นมนุษย์แล้วก็เทวดาแล้วก็พรหมโลกเทวโลกเทวโลกพรหมโลก นิพพาน ไม่ได้สร้างเลย เมื่อไม่ได้สร้างก็บ่นว่าตัวเองจน บาปพาไปทางไหน บาป สร้างบาปมากๆสร้างกรรมมากๆกรรมส่งไปทางไหน ส่งไปทางทุกขติวินิบาตนรกเป็นที่ไป เกิดเป็นมนุษย์มาภายหลังก็ยากจน ไม่มีข้าวน้ำไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ พวกนี้ อันนี้พูดรวมๆนะใครอยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปศึกษาเองก็แล้วกัน อันนี้พูดรีบๆผ้าก็ไม่ห่มท้ายก็ไม่แต่งเนี่ย คือรีบๆหน่อยนึง ทีนี้ อยากจะรวยก็ไปซื้อหวยกัน ซื้อทีละหลายพัน ถูกบ้าง แต่ เงินที่ถูกก็ไปไหนเอาเก็บไว้ซื้ออย่างใหม่ ซื้องวดใหม่
Такого нет.
นะ
Всё.
ไปเล่นไฮโลรวยไหมรวย ซื้อที่เอาไว้ปุ๊บ นะตอนมันรวยนะ พอไป เล่นพวกเนี้ย การเล่นต่างๆเนี่ยมันก็ได้บ้าง มาบ้างเสียบ้างแต่ส่วนมากมันเสียมาก มันไม่ได้มามากเหมือนที่คิด นะ เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้สร้างบุญเอาไว้ สร้างแต่บาปกรรม ทางคิดอ่ะคิดอะไรอ่ะแต่ละวันๆเนี่ยคิดอะไร คิดอยากจะรวยอย่างเดียว คิดอยากจะได้อย่างเดียวจะเอาอย่างเดียวหาวิธีได้หาวิธีจะได้มาเนี่ย หลายอย่าง บางคนก็ขายโน้นขายนี่บางคนก็เล่นการพนันที่เพื่อจะได้มา จะเล่นให้รวยนะไม่ได้ว่าทุกคนน่ะมันคิดจะเล่นให้รวยนะไม่ได้ที่เล่นให้จนนะ แต่ มันเกิดรวยไม่ได้เพราะมันผิดทางผิดศีล ศีลนำสุขมาให้ศีลนำโภคทรัพย์มาให้ ทุศีลเสื่อมทรัพย์ มีศีลมีทรัพย์ ใกล้ตัวเรามีอยู่ในตัวเราทุกคนเลยเกิดมาเนี่ย ทำไมไม่สร้างให้ตัวเองรวยล่ะ มีศีลนะ ซื้อหวยก็ดี เป็นบางคนนะดีอ่ะ คนที่เขาซื้อมาซื้อได้อ่ะไม่รู้เขาสร้างบุญอันไหนมาถึงจะมาได้มันนะ กว่าจะได้มันนะ ไอ้พวกของได้มาอย่างลาภต่อลาภเนี่ย <coughs> นี่แหละ ดีแต่ว่า เอาไปเปรียบเทียบกับงวดที่ไม่ ได้ล่ะ อะไรหนักกว่ากันทีเนี้ย นี่ แล้วไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลย ไม่ได้ย้อนกลับไปดูตัวเอง ว่า ถูกกี่งวดเสียไปกี่งวด บวกไหมลบกันไหม ได้หรือเสีย มันต้องขนาดนั้นมันถึงจะรู้ มีแต่เพลินจะเอาอย่างเดียว พลาด พลาดหมดเลยพวก อบายมุขหกเนี่ย พลาดหมดเลยอยากรู้ไปไล่เอานะ6 ข้อ มีอะไรบ้าง ถ้ารู้แล้วอย่าทำ ถ้าทำอ่ะหมด ทรัพย์ที่ยังมีมาอยู่ ก็จะหายไป ทรัพย์อันที่ยังไม่เกิดก็ไม่ได้เกิดมาต่อไป อันอยากดูง่ายๆอ่ะดูพวกขี้เหล้าอ่ะ ดื่มเหล้าดื่มสุราประจำอ่ะ เมากัน ดูง่ายๆดูแบบไหน พอเมาเหล้าปุ๊บ ทำงานได้ไหม ไม่ทำ ไม่มีใครจ้างไม่มีใครเอา คนขี้เมา ทีนี้ทรัพย์ยังไม่เกิดก็ไม่เกิด ทรัพย์อันที่ยังไม่เกิดก็เกิดไม่ได้เพราะมันไม่ได้สร้าง มันกินแต่เหล้า เงินที่มีทรัพย์ที่มีอยู่ที่ไหนเมื่ออยู่ที่ไหนที่ไหนก็ ไป หามาซื้อเหล้าหมด จะเป็นข้าวในยุ้งในอะไรจะหมดจากใครก็แล้วแต่ไม่ได้สน ขอให้ได้ไป ซื้อเหล้ากินก็พอ นี่มันฉิบหายขนาดไหนนะเหล้าตัวนี้ สุราเนี่ย นี่แหละความหนักหนักของมนุษย์ แล้วศีลพวกอื่นล่ะ ถ้าทุศีลไปแล้วอ่ะ มันเสื่อมไปทุกอย่างเลย พวกทุศีลเนี่ยมันเลิกเหล้าได้ไหมไม่ เหมือนหยุดกินเหล้าได้ไหม น้อย คนที่หยุดกินเหล้าน้อย แต่การพนันล่ะ มันเล่นไหมเล่นแต่เหล้าไม่กินนั่น พยายามจำแนกพยายามจำแนก ตัวเองเกิดขึ้นมาน่ะทำอะไรบ้างทำอะไรมากทำอะไรน้อย กรรมมันเกิดจากความติตึกเนี่ย กามกามกับกรรมเนี่ย จิตผูกติดไปตามอำนาจของความติตึกนั่นแหละเราเรียกว่ากาม ทีนี้ทุกคนน่ะ ติตึกอะไรขึ้นมาไว้ตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้จะไปอะไรพรุ่งนี้จะทำอะไรวันนี้จะไปทำอะไร มันติตึกเอาไว้แล้ว ดีหรือชั่วล่ะทีนี้เอาไปวัดดูสิ วัดกับศีลสิ ไม่ต้องวัดกับใครอ่ะวัดกับศีลน่ะ ถ้าไม่รู้ศีลว่ามันดี ถ้าไม่รู้จักวัดอ่ะ เอาคำสอนของพระศาสดามาศีลห้าเนี่ย ถ้าคนทำถูกศีลห้าทำประพฤติตามศีลห้าครบเนี่ยได้อะไร มันเป็นผลอะไรมาส่งให้ ต้องเข้าไปศึกษา ถ้าคนที่ทุศีล ครบศีลไม่ครบเนี่ยมันจะเอาผลอะไรมาส่งให้ พระศาสดาเป็นคนรู้ พระศาสดาเป็นคนตัดเอาไว้จำแนกเอาไว้หมด อะไรทำให้เกิดกรรมมากที่สุด ใจ ตัวใจนี่แหละ ตัวทำให้เกิดกรรมมากที่สุด กรรมดำก็ตามกรรมขาวก็ตาม ได้ทั้งสองกรรมเลย กรรมอันไม่ดำไม่ขาวเนี่ยก็เหมือนกัน ได้ทั้งสามกรรม กรรมดำกรรมขาวเนี่ย มันก็ยัง ลบกันลุ้นกันหน่อยไอ้กรรมไม่ดำไม่ขาวนี่ไม่มีใครทำกรรมอันไม่ดำไม่ขาวเป็นหนทางที่สิ้นกรรม ทำไมไม่อยากทำกัน มันสิ้นกรรมแล้วมันได้อะไรอ่ะ กรรมดำมันก็ไม่เอากรรมขาวมันก็ไม่เอา ไปนิพพาน กว่าเราจะได้ไปนิพพานเนี่ยเราทำไมไม่สร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาตั้งแต่สัทธานุสาลีธรรมานุสาลีสัตตขัตตุปรมะโสดาบันสัตต สกทาคามีอนาคามีอรหัตผล กลัวมันจะไปถึงอ่ะเราจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่หลายภพชาติบุญ ทำไมไม่สร้างดีกันเอาไว้ก่อน เนี่ย ดีเนี่ยดีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะต้องดีตามพระศาสดาเท่านั้นถึงจะมีผลให้ ใครก็ว่าใครทำดีหมดอ่ะทำดีเท่านั้นทำดีเท่านั้นอ่ะ ดีตามใครอ่ะมันถึงจะให้ผล ผลที่ทำดีดีแบบไหน ก็ได้แค่นั้นน่ะน้อยๆ ต้องพึ่ง พระศาสดา ต้องพึ่งตนและพึ่งธรรม อย่าพึ่งอย่างอื่น อันนี้ถึงจะได้ถึงจะให้ผลมาก ถึงจะร่ำจะรวยถึงจะได้สมปรารถนา แล้วไปพึ่ง บาปอกุศลน่ะ ตายเลยอย่างเดียวตกลำดับตกอันดับลงไปเรื่อยๆตกลงไปเรื่อยๆ จะได้ฟื้นขึ้นมาอีกทีเนี่ย กำลังมันไม่มี ยากมากที่จะมีกำลัง ดูทุกวันนี้แหละ มันไม่มีกำลังมีกำลังที่จะทำบาปทำกรรมนะมากมากเลย นะพละกำลังนะ นอกเหนือจาก ธรรมะไปเลยแหละ พละตัวนี้มันสองฝั่งนะ พละที่จะมาทำนี่ก็ดีมาทำบุญทำกุศลทำสมาธิรักษาศีลเนี่ยก็เป็นทางพละที่ดีเป็นกำลังที่ดี พละอันที่ไป ดีไปสร้างบาปสร้างกุศลนั้นนั่นก็ดีไปทางหนึ่งคือตกนรกเนี่ยเป็นส่วนมาก นะ อันนี้ นำไปคิดเลย ให้ละเอียด ฟังเผินๆเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก ต้องเข้ามาศึกษาประพฤติปฏิบัติตามมันจะเห็นหมดเลย โล่งโจ้งเลย รู้ว่าตัวเองมืดแล้วมาสว่างแต่เดี๋ยวนี้ คนไม่มาศึกษามืดก็มืดอยู่นั้นนะไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรไม่รู้เรื่องเลย ใครพูดอะไรยังไงก็ไปทำตามกันไป ทำดีก็ไม่ได้ด้วยไม่มีกำลัง ภาระไม่มี วันนี้ก็ สั้นๆแค่นี้ เค็มๆเนี่ย ขออนุโมทนากับทุกคนวันนี้ได้มาได้ยินได้ฟังก็นำไป
สอง
ประพฤติปฏิบัติศึกษาเอาปฏิบัติทางไหนก็ไป จะเปลี่ยนตัวเองได้ทางไหนไปได้ก็ไปไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนไม่เอาไปเรื่อยๆไป
โอเคไปรู้มันดิ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ก็พูดทิ้งท้ายไป สักหน่อยหนึ่ง ทุกคนทุกวันเนี่ยง่าย หาสิ่งที่ง่ายๆหาบุญหากุศลที่ง่ายคือไปขอ ไหว้วอนขอทั่วไปอะเนาะ
เออเนี่ยอันสองสามสี่แล้ว
นี่แหละคนเรามาชอบอย่างนี้ชอบง่ายๆไอ้ยากๆนี่ไม่เอาหรอก
เก็บซ่อนมาติลุง
ฮะ
ใส่แน่ซ่อนเก็บหน้า
อ๋อ
เป็นโอเค